8. อโมลภริยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอโมลภริยเถระ พระอโมลภริยเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 80 ข้าพเจ้าได้ถวายผลอโมระแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระฉวีวรรณดั่งทองคำ ผู้สมควรรับเครื่องบูชา กำลังเสด็จดำเนินไปตามถนน 81 ในกัปที่ 91 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายผลไม้ไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ 82 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าได้เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ 83 การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 84 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระอโมรภริยเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ อโมรภริยเถราประธานที่8จบ